และอันเนี้ยเป็นเนื้อเนื้อแพงด้วย เนื้อสมเด็จโตยุคต้นเนื้อเดียวกับวัดระฆังอ่ะ
ครบนะพี่นะนี่ยังไม่ครบนะ
นี่
โอ้เลยเท่าไหร่
นี่หลังจากนี้ต้องมีสามหมื่น
ใช่โอ้ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงพร้อมปิดตาเพราะเดิมนี่ไง เออผมว่าอันเนี้ยกรรมการตัวจริงละแบงค์เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะเหรียญเนี้ยตัดหู
อืม
แล้วค่อยทำกระไหลนะ
อืม
กล่องแสนกล่องแสนคือกล่องบน
ใช่ปิดเก้าหมื่นห้าพี่วิโรจน์ขอบคุณมากครับลืมกล้องไว้เก็บให้ด้วยนะพี่
อ๋อนี่เลยค่าไทย ค่าไทย เอาถั่วปากอ้ามาถุงหนึ่ง
ตัวปากอาถุงหนึ่งครับน้องแชร์ ยินดีด้วยครับพี่วิโรจน์ มีพิมพ์
พร้อมยัง อ่ะมา ขำๆสนุกสนาน นี่แหละครับความสำคัญอยู่ที่พระเครื่อง ยอดนิยมทุกองค์ อ่าในเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดองค์ มีหลวงพ่ออะไรบ้างไหนพิมพ์กันมาที่ใครรู้จักอะไรในถาดในกล่องนี้มั่ง
ปู่ทวดเรียนดี
พิมพ์พร้อมราคา
พ่อน้อยปู่ทวดกระไหลทองสมเด็จทันยุคแล้วหนึ่ง รูปพ่อจงหน้าต่างนอกพิจักพล รูปพ่อเดิม
อ่ะ
ราคานี้ปิดเล่นก็ยังได้
บล็อกนิยม
อ่า
มีครีดนี่
ห้าเหลี่ยมก็เจ็ดหมื่นแล้ว
งานแกะบล็อกสด เป็นไงครับ ในเมตตาลึกไหม กระไหล สวยเลยนะ
สวยสวยพี่
เดี๋ยวใช้กล้องที่เขาลืมไว้ก่อน ดูซิว่าว่ากล้องอะไรทำไมเด็กคนนี้โดนพระเก๊บ่อย เป็นไง นี่เป็นไง
ตาเป็นเม็ดอ่านี่แหละครับสีสันของเพจสันขวานนกยุงพ่อเดิม
อ่านกยุงมาเดิมเท่าไหร่
อ่า นกยุงพ่อเดิมเล่นเท่าไหร่ครับพี่สุริยา
เหรียญเนี้ยตีก็ต้องมีสองหมื่นอัพสองหมื่นขึ้น
อืมสวย
อ่านี่เหรียญปู่ทวด อันนี้วัดใหญ่พิษโลกนะ ดูกระไหลดิ ดูกระไหลเหรียญแท้เป็นไง กระไหลแห้งๆนี่งานแกะบล็อกสด นี่ครับ ศูนย์ห้า
ยังตามต้องมีหกเจ็ดพัน ปู่ทวดห้าเหลี่ยมกระไหลทองหลายหมื่น
สวยๆก็แสนฝ่านั่นก็สวยนะ
แม้ดูง่ายผมคนเราดูก็ว่าแท้ไม่ต้องไปจำพิมพ์อ่า
อ่ะคู่หน้าไปสามหมื่นก่อน
อืม
ผมว่าเอาองค์นี้องค์เดียวพอ องค์นี้ให้หักๆแบบนี้นะ นี่ และอันเนี้ยเป็นเนื้อเนื้อแพงด้วย เนื้อสมเด็จโตยุคต้นเนื้อเดียวกับวัดระฆังอะ เนื้อเดียวกับที่เขาเล่นเป็นวัดระฆังอะ
เนื้อเหมือนกุเก่าเลยครับ ยุคต้นแบบนี้ สุดยอดสมเด็จดูง่ายมาก
อ่ะ ขอโอเคผมก่อน นี่ถ้า เนื้อนี้คือเนื้อสมเด็จโตยุคต้นเนื้อแพงเนื้อที่เขาเรียกว่าอยู่ในสมเด็จที่เขาตีเป็นวัดระฆังอ่ะ
อีกกล่องนี่ลดราคาแน่ๆ
เดี๋ยวก่อน ตรงนี้ตีถูกๆเลยนะ
อ่า
สมเด็จนี่ตีไป เอาถูกๆเลยสามหมื่นพอจริงๆก็หลักแสนอยู่แล้ว
ครับ
อ่ะข้างบนนี้ตีไปหกหมื่นพอ นะครับ ขยับไปทีละนิด
โอเคโอเคโอเค
ยอดธงหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา สองหมื่น ไม่รู้ว่าองค์สองหมื่นจะสวยเท่านี้หรือเปล่า แท้ไหมดูโลหะแล้ว ตึงมีชีวิตต่อโค้ด
สวย นี่เอามาตั้งเลยนะ
นี่หยิบโลหะมาดูเห็นป่ะความเก่าจากกระแสโลหะพระเต็มพิมพ์ไม่หดโอ้โหหูตาปากจมูกเด้งเด้ง
อืม กดอ่ะเฉลย อ่ะ
ใช่ อ้าว
หายากมากพยอดธงพ่อน้อย
ยอดธงพ่อน้อย นี่
อีกกล่องเท่าไหร่ครับพี่
เอาแปดหมื่นพอแล้วใจใจเย็นเย็นใจเย็นๆก่อน
สักครู่นะครับ
ดีเท่าไหร่เก้าหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
แววนกยุงพ่อเดิม
พบเจอพบเจอน้อยครับยอดธง โอ้มีชินราชด้วยโอ้โห ยังไม่ครบนะพี่นะนี่ยังไม่ครบนะ
นี่
โอ้ยเท่าไหร่
นี่หลังจากนี้ต้องมีสามหมื่น
ใช่โอ้ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงพร้อมปิดตาพ่อเดิมนี่ไง
พระดูง่ายทุกองเลยครับพี่ทวีชัย
ต้องดูง่ายแบบนี้ปิดตาพ่อเดิมสองหน้าด้วย
สองหน้าด้วย ล้นล้น
อัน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 นี้ฟิล์มยุคต้น เอาคู่นี้ตีขำๆตีตีแค่ ตีทำขำเลยตีสองหมื่นนะ นี่ทะลุไปแล้วนะ
ใช่ ชุดนี้ถ้าแบ่งขายผมว่าสองแสนแน่ๆยังไม่ครบนะพี่ยังไม่ครบนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆปู่บุญวัดกลางบางแก้วสะดุ้งกลับ
อืม
ปู่บุญวัดกลางบางแก้วสะดุ้งกลับ นะครับคืออันเนี้ย ผมบอกเลยว่าเป็นของปู่บุญแต่เขาแบ่งไปแจกที่วัดคูบัวผมเอาว่าวัดต่างๆในนครปฐมก็แบ่งไปเยอะ
อืม
อ่า นะครับคนได้รับจากไหนก็บอกว่ารับไปจากตรงนั้นแต่พระเป็นของปู่บุญ
อืม ใช่
คนวัดกลางก็รับ
อืม
กระบ้านของกงที่ผมได้มาก็มีพิมพ์นี้ก็เยอะก็ง่ายๆครับโตโยต้า เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโชว์รูมนครปฐมหรือว่าโชว์รูมกรุงเทพหรือว่าโชว์รูม นะนครราชสีมา เป็นโตโยต้าไหมล่ะ
โตโยต้าพี่อยู่ไหนก็เป็นโตโยต้า
อ่ะนั่นแหละครับ
ปิดสี่พันปิดสี่พันติดต่อ inbox ได้เลย
ยังไม่จบ
ใคร
โอ้โหนี่สวยมาก
อืม
สวยสวยจริงน้ำทองเต็มเต็มเลย รูปเหมือนพ่อแช่มพ่อฉลองภูเก็ตรุ่นแรก
โอ้ย
โอ้ยตรงนี้สวย
สวยจริง วินเทจจัง
น้ำทองกระจายเลย นี่ยอดนิยมไหม
ยอดนิยม
รูปเหมือนปั๊มพ่อแช่มพ่อฉลอง สวยๆแบบนี้ก็คือเขาเลี่ยมพลาสติกเดิมๆเลยไง
เข้าใจง่ายครับอาจารย์
พี่กดโอเคมายัง
กดมาแล้วพี่วิโรจน์
โอ้โหนี่ สองสี่หกสามดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ มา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 แม่ นี่พิมพ์นี้ก็จะมีหลวงพ่อโสธร ก็จะมีปู่เผือกวัดทองนพคุณชินราชปืนเที่ยง
ครับ
วัดเขาตะเขา
แววนกยุงอาพี่เขาปิดไปแล้วครับ
ปิดไปแล้วครับ อันนี้เป็นของหลวงพ่อชุ่มวัดบางนาใน
พอชุ่มบางนาใน
เสกปีสองสี่หกสาม โอ้อ้าว ยัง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 ไม่จบ นี่ พ่อหมูสามจีน โหสวยชนิดที่ว่า มีครับลงยามีครับ นะแต่ลงกันเองนะพี่ไลท์เอาไปลงให้เจ๊กอ้วนเสกเอาไว้ใช้กันเอง แล้วก็ปิดท้าย ด้วยรูปสมเด็จโตพรหมรังสี
โอ้
หลังจาน
สุด
นี่หลังจาน ปู่นาควัดระฆัง เนี่ยผู้สร้างและจานรูปเหมือนสมเด็จโต รูปท่าน ปิดไปเท่าไหร่แววยุงเขาปิดไปหมดถาดนี้เก้าหมื่นห้าครับ
ครับ
โหสมเด็จนี่แพ็คดีเลยนะลูกนะ อ่ะผมขอ คอมเมนต์ของพี่คนที่ปิดไปอีกทีหนึ่ง
พี่วิโรจน์
ว่า มีความสุขไหม
พี่ชัดพลบอกไม่เอาได้
ไม่เอาได้นะ
อีกกล่องเท่าไหร่สักครู่นะครับพี่
อันนี้กล่องแสนใช่ไหม
ใช่กล่อง
อีกกล่องเก้าหมื่น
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 พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยเก้าหมื่นได้เลยนะครับ
แววนกยุงเบื่อเมื่อไหร่บอกได้นะครับนี่เนี่ยมันคือความสุขของคนเล่นพระ กล่องนี้เก้าหมื่นว่ากันยังไง อ่ะผมก็มีโอกาสแล้ว ได้ใส่ไข่ปลาแล้ว ไข่ปลาขึ้นแล้วนะ
ขึ้นแล้ว
แวบโอ้โห กล่องเนี้ย พีค คือสองเหรียญนี้ครับ พ่อเท่าอินเทวดา กะไหล่เงินและกะไหล่ทอง
สองเหรียญต้องมีแสนแล้ว
สองเหรียญต้องมีแสน สองสี่เจ็ดแปดเหรียญนี้ เดี๋ยวนี้สร้างปีสองสี่เจ็ดแปดท่านเสกจนท่านมรณภาพ ท่านทำเหรียญนี้ไว้ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดแปดแล้วบอกว่าถ้าท่านมรณภาพให้เอาเหรียญนี้ มาแจก ท่านก็เลยเสกไปแล้วเวลาสิบปีเต็ม ค่านิยมอ่ะจึงไม่ได้ต่างจากเหรียญเจ็ดสามไง
ปิดหกหมื่นได้ไหม
ถ้าเป็นอย่างอื่นคงได้แต่พอเป็นพระราชบุรีขอไว้ก่อนอ่ะนี่ แบ่ง มีความสุขที่ได้แบ่งปันพ่อเกษม กิ่งไผ่ นี่หันข้างกิ่งไผ่แล้วพ่อเกษม แพงด้วยพ่อเกษม หัวใจรัวๆมา พ่อเกษมเหรียญนี้เอาพันเดียว
พอเกษมเหรียญนี้เอาพันเดียวเอาหนึ่งพันครับ
นี่เหรียญยอดนิยม
ปิดหนึ่งพัน
ยอดนิยมของท่านนะ
พี่ศรัทธาศรัทธาและศรัทธา
อ่ะต่อมาพ่อเกษม อันนี้รุ่นไหนเนี่ยโอ้ยเขาตึกเหรอเชียงมั่นหนึ่งสี่
อ่า โอ้โหพี่ชัดชัยไม่ทันพี่ชุมพลไม่ทันนะครับ
ขับตึกเชียงมั่นหนึ่งสี่
อ่า
อ่ะนี่เอาสามพันห้า
เอาสามพันห้าครับขาตึกเชียงมั่นพ่อเกษม
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรกของพ่อเกษม
หาที่ไหนได้ราคานี้ เอาสามพันห้าครับ
นี่
ปิดสามพันห้า
เหรียญกระตึกเชียงมั่นนี่แพงนะ
แพง
ปีหนึ่งสี่คือสร้างก่อนเหรียญ นะครับห้ารอบปีหนึ่งห้า
ปิดที่พี่ พีรพันธ์นะครับ สามพันห้าร้อยบาท
อ่ะนี่ จะเล
อ่าราคาจะเล
โหนี่ จะเล อันนี้บล็อกดาวจายแน่ๆบล็อกดาวกระจายก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านหลังจะเป็นตาไก่อะ เห็นไหม จะเล โอ้โหบล็อกดาวกระจายอันนี้ดาวกระจายบอกต้องไปดูก่อน ดาวกระจายทั้งคู่เลยแบงค์เอ้ย
โอ้โห
นี่ จะเล
จะเลตำรวจ
เอางี้เลยไหม
ดาวกระจายนิยม
เอาไป เอาไปนี่
อืม จะเลยังไง
จะเล นี่เหรียญที่ ตำรวจยอมรับในความสุดยอด นะเขาเรียกเหรียญจเลตำรวจเหรียญนี้เอาสองพัน
เหรียญจเลตำรวจเอาสองพันปิดสองพันพิชัดชัยวิโรจนชัยครับ
นี่ เหรียญนี้ เอาสามพัน
เหรียญนี้เอาสามพัน
สองพันพิชัดชัยนี่สามพัน
พี่ฉัตรพลปิดสามพัน โอ้โห
อ่ะพิชัดชัยพิชัดพล
ใช่เรียบร้อยเลยสามคน
นักกล้ามนักกล้ามเอาสามพัน
นักกล้ามเอาสามพันพี่เหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอ
อ่านักกล้ามเอาสามพัน พระเจ้าคุณนอเก็บไปได้เลยครับ ต้องบอกว่านี่คือเราเหมือนได้นั่งเครื่องย้อนเวลา
ปิดสามพันพี่ชัดชัยครับ
ให้ซื้อ ใจเย็น นักกล้ามสวยๆเหรียญนี้
อ่า
เอาหกพันห้า
สวยๆเอาหกพันห้าครับ
สวยมาก
สวยเก่งโอ้โห เอาหกพันห้าสามปีเลย
นี่หกพันห้าร้อยบาทนักกล้ามเจ้าคุณนอ
พิมพ์ปิดแล้วตามด้วยหกพันห้าครับ เหรียญนักกล้าม พอเท่าอินกระไลเงินผมไม่เคยเจอเลยขอชมอีกที
เดี๋ยวท้ายๆรายการจัดให้
ปิดหกพันห้าครับ
สวยกับไม่สวยเนี่ยเพื่อนๆดูเส้นใส่ฝนดิเห็นไหม
ใจอยู่ที่พ่อเท่าอินแล้วสิ พิธีรวัตรปิดนะครับ หกพันห้าร้อย บาท
อ้าว จะเล ดำดำเหรียญนี้นี่ จะเลเหรียญนี้ไม่ใช่บล็อกดาวกระจายแต่สวยเอาสองพันแปด
เอา สองพันแปด ครับเหรียญเจเลสวยมาก
แขวนก็มั่นใจ
ปิด สองพันแปด พิชัดชัยวิโรธนชัยครับ
โอ้เหรียญจเลนี่เป็นเหรียญยอดนิยมของถ้าถ้าเอ่ยชื่อเหรียญจเลอันดับหนึ่งของเมืองไทยคือเหรียญจเลเจ้าคุณนอนะ
นิยม ใช่ครับ
ปู่ทวดกระไหลทอง โอ้ย สะใจสะใจตรงไปเหรียญกระไหลทองอะกระไหลทองหายาก แบงค์รุ่นสองกระไหลทองด้วย
หลวง
ผมบอกเลยว่าแค่เหรียญกระไหลทองนี่ก็หายาก มากๆแล้วแล้วนี่รุ่นสองด้วย
มามาพี่โอ้โห
รุ่นสองงานหน้าหลวงปู่ทวดจะใหญ่ใช่ไหมถ้ารุ่นสี่จะจะจะแก้มตอบ
อืมโอ้โหเหมือนเขาแกะแบบมีมิติ
ก็คนละปีไง
อืม
เฮ้ย
คมจัด
ผมบอกกูเลยว่าเหรียญปู่ทวดกระไหลทองเนี่ยหายากมาก กระไหลทองแพงกว่าธรรมดาห้าเท่าตัว
อืม
นี่ฮะดูเหรียญแท้ในตาลึกเนี่ยถ้ารุ่นสองหน้าจะลึกแบบนี้ นี่
เหรียญหลวงปู่ทวด
หัวแหวนศูนย์แปด เอาว่าคนที่เก็บพระ คนนี้ไม่ธรรมดาหรอก เพราะเห็นไหม อันนี้หน้าเหมือนอะไรไหมหน้าเหมือนปีนังไง
อืม
ซุ้มประตูปีนังเห็นไหม
อืม
เนี่ยคือช่างที่แกะปีศูนย์แปด
ใช่
กระไหลทองทั้งนั้นเลย
พระอมตะยอดนิยม
อ๋อปู่ทวดนี่ผมต้องบอกว่าที่สุดแล้ว
หัวแหวนเท่าไหร่ครับ พิพัฒน์มงคล แต่ละองค์
แต่ละองค์
โอ้โหไหลจิตใจ
เนี่ย
สวย
ทำร้ายจิตใจกันสุดๆอ่ะ
ศูนย์แปดคือสองห้าศูนย์แปดวะไอ้
ใช่ครับสองห้าศูนย์แปด รุ่นหนึ่ง โหเอาว่า นี่ฮะปู่ทวด เฮ้ย ไอ้แบงค์โสธรหลังลายเซ็นไม่เจอมาสิบปีแล้ว
อือหือ เอาแล้ว
ศูนย์ห้าหลังลายเซ็น
เออหนูไม่เคยเห็นที่เขาออกมานี่เลย ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ โห ตัวจริงสิจริงวันนี้
นี่เป็นนี่เหรียญเหรียญหลายหมื่นนะ
ใช่
ศูนย์ห้าหลังลายเซ็นครับ ห่วงเชื่อมอแชม อันนี้ศูนย์แปดกระไหลทองอ้าว หลวงปู่ทวดอ่ะ บอกเลย ที่ทานหลวงปู่ทิมอ่ะคุณใช้ไปเถอะ
พี่ครับ พี่ชาผลบอกพากระโดดแล้ว
ใช่
ราคาปู่ทวดเตารีดได้ครับพี่สักครู่นะ
ปู่ทวดศูนย์แปดกระไหลทอง
ครับ
เหรียญนี้ เอาสี่พัน
ฮะ
สี่พันบาท
ต้องกระโดดปิดกับราคาเลยเอาสี่พัน
กระไหลพระปู่ทวดอ่ะคุณเก็บเลยที่ทันหลวงปู่ทิมเสกอ่ะ
ศูนย์แปดกระไหลทองเอาสี่พันครับ ปิดสี่พันพี่ตุ๊กสปปลาว
นี่ครับโหพี่ตุ๊กนี่เขาเรียกว่าฉลาดเก็บพระนะถ้าเก็บปู่ทวดเนี่ย
แพงครับพระราชเขมากร
นี่
ลายเซ็นเท่าไหร่พี่พี่จีรวัตร
โอ้โห ลายเซ็นเหรียญนี้นะเอาให้คุณรักผมเลย ผมเอาแปดพันห้า
เอาแปดพันห้าครับ
แปดพันห้าร้อยบาทเหรียญลายเซ็นศูนย์ห้าหลวงพ่อโสธร พระชัยที่แพงก็ปีศูนย์ห้า
ปิดแปดพันห้าร้อย พี่ชุมพล โอ้โหพี่ชาติพลมาไม่ทันครับนิดเดียวครับพี่
พระอมตะยอดนิยมพระที่เขาเล่นหากันจริงๆแล้วราคา ที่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 เป็นราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดด้วย
ใช่โอ้โห
เท่าไหร่ครับไปแล้วเนี่ยค่อยๆคิดด้วยนะปู่ทวด นี่ โอ้หัวแหวนกระไหลทองนี่ปีศูนย์แปด อ้าวนาทีเดียว กระไหลทอง เป็นปู่ทวดนะครับไม่มีห่วงอะที่แพงที่สุด
มาแล้วครับเปิดแรก
หน้านี้
สี่พัน บาทนาทีเดียวมาที่ ห้าพัน บาทแล้วนะครับเวลาเดินแล้วมาที่ หกพันห้าร้อย บาทครับ
เนี่ยจะเป็นหน้าเดียวกันเห็นปะ เห็นไหม เนี่ยปีศูนย์แปดเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
เออเขาโครงหน้าเหมือนกันเลย
ใช่ก็ช่างแกะงานปีเดียวกัน
มาที่ เจ็ดพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้ยศูนย์แปดศูนย์แปดนี่ปีเดียวกันเรือนเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์
มา แปดพัน แล้วนะครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ
โหจุบจิ๊บกุ๊บกิ๊บเกินอย่างเงี้ยเลี่ยมทองแล้วก็ไหลทองสวยๆเลี่ยมทองก็สวย
อยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
โหปู่ทวดแล้วแล้วบ้านเนี้ยเก็บพระสวย ถูกกับปู่ทวดที่ไม่ทันอีกถูกกว่าสองสี่อีก
มา แปดพันสองร้อย ครับราคาสุดท้าย
แล้วกระไหลทองนี่หายากกว่านะแบบไม่มีกระไหล โอ้ยถ้าถ้าราคาแบบนี้จะปิดไว้เองนะ ไม่รับพาเอาตังไปสองพันไป
มาที่ แปดพันหกร้อย บาทที่พี่เลืองพงษ์อุดมครับปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เลืองพงษ์อุดมนะครับ แปดพันหกร้อย บาท
ใช้ศูนย์แปดกระไหลทอง แคปหน้าจอไว้เลย
รุ่นสองมาเลยพี่เกียงไกร
ผลรุ่นสองกระไหลทอง
สนุกมากวันนี้พร้อมครับ
อ่ะ นี่ศูนย์หก นี่เหรียญศูนย์หก เหรียญที่แพงที่สุดของหลวงปู่ทวด ที่หลวงปู่ทิมเสก เหรียญหลวงปู่ทวดที่หลวงปู่ทิมเสกที่กรุงเทพที่แพงที่สุดคือเหรียญนี้เสกและแจกที่วัดเอี่ยมวรนุชหน้านี้คือหน้าที่แพงที่สุด นะนะเหรียญปู่ทวดที่แพงที่สุดของวัดเอี่ยมวรนุชปีศูนย์หก
กี่นาทีครับพี่
นาทีเดียว
มาแล้วครับเปิดแรก สามพัน บาท
นี่ฮะแล้วสวยมากๆครับนี่เขาเก็บพระได้สวยมากนะคุณดูดิลมดำร้อนเห็นไหม พระปีศูนย์หกดู
มาที่ ห้าพัน บาทที่พี่ตั้ม ซี เอ็ม ครับมา ห้าพันหนึ่งร้อย
ปีศูนย์หกนะอันนี้ต้องถือเป็นปีต้นๆของปู่ทิมด้วย
อยู่ที่ หกพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
เอาละครับเพื่อนๆนะฮะ
มาที่ หกพัน บาทนะครับ
โอ้เพื่อนๆครับเอาละครับผม ใครจะได้เป็นเจ้าของรายการเท่าไหร่นะ
หกพันบาทครับพี่พี่วิทูล
หกพันบาท กับเหรียญปู่ทวดปีศูนย์หก
สวัสดีคุณอา
บล็อกนิยมสุด
ศักดิ์นรงค์ด้วยนะครับมาที่ หกพันเจ็ดร้อย ปิดแล้วนะครับปิดที่คุณอา
เหรียญเป็นหมื่น
ปิดที่คุณอาศักดิ์นรงค์นะครับ หกพันเจ็ดร้อย บาท
แล้วดูครับ นี่ฮะเส้นสายฝนคมกริบ นะครับ
เขาเอียงข้างทางใช่ไหมพี่ แกะบล็อกสวยมากโอ้โหพี่ <coughs> ณัฐวิทย์มาไม่ทันนะครับพี่เกรียงไกรมาไม่ทัน
โอ้โห รุ่นหนึ่ง ไอ้ที่แพงๆก็คือรุ่นหนึ่งแล้วดูความสวย ดูความสวยของปู่ทวดรุ่นหนึ่งองค์นี้ เหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นหนึ่ง นี่เตารีดก็เรียกนะเตารีดเล็กรุ่นหนึ่ง ถ้านิยมก็เนี่ยครับ อ้าว
มานะครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เวลาเดิน
พี่ศักดิ์นรงค์ลังนี้มีแต่ของสวย
คิดถึงปากน้ำ
อ่าคิดถึงปากน้ำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเปิดแรกไปแล้ว มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทที่พี่ตุ๊กครับมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
นี่คือสามเหลี่ยมยอดนิยมหลังหนังสือของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์หกก็คือรุ่นหนึ่ง
อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับราคาสุดท้ายมา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ มา สองหมื่นสองพัน แล้ว
ถูกกับปู่ทวดสองสี่ อีกนะ
ความโอ้โห มาที่ สองหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับลุง
เราไม่มีโอกาสได้เห็นกันแล้วแหละแล้วที่อยู่ในมือผมเนี่ยสวยสวยกับไม่สวยก็ราคาคนละเรื่องอีก เอา
จัด
ต้องบอกว่าเก็บสวยๆที่คือพระปกติสามหมื่นถ้าสวยนี่สี่หมื่นห้าหมื่นมีคนสู้ราคา
อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับราคา
โอ้แล้วราคา แบงค์เว้ย
โอ้โห มา สองหมื่นสามพันห้าร้อย
เป็นราคาที่เสียดายพระเลย อ้าวใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ รายการนี้
ปิดแล้วนะครับ
เนี่ย พี่วิทูล
อืม
กระเสมนะ
พี่วิทูลได้นะครับนี่ครับสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย รอพ่อเท่าอิงครับอาจารย์รุ่นสองต่อกระไหลทองได้ครับพี่
สุดท้ายแล้ว ผมบอกเลยว่า ลำพังปู่ทวดรุ่นสองก็หายากอยู่แล้ว นะ นี่อันเนี้ยไอ้ที่เขาตัดหูเนี่ยเขาตัดเดิมๆเพราะสมัยก่อนเลี่ยมจากวัดอ่ะเขาไม่เอาหูไว้มาเลี่ยมยาก นะครับ เออผมว่าอันเนี้ยกรรมการตัวจริงละแบงค์เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เพราะเหรียญเนี้ยตัดหู
อืม
แล้วค่อยทำกระไหลนะ
อืม
คุณเห็นไหมว่าด้านบนเนี่ย มีกระไหลทองนะ
อืม
แสดงว่าตัดหูแล้วค่อยทำกระไหลนะ
ใช่
ไม่ใช่ทำกระไหลแล้วมาตัดนะ
อ๋อ
ถ้าทำกระไหลแล้วมาตัดมันจะต้องแดง
ใช่ใช่ใช่พี่
อันนี้คือตัดหูแล้วถึงทำกระไหล
อืมโอ้โหชัดเจน
อันนี้เด็ด เห็นป่ะเพราะถ้าเกิดว่า นะทำกระไหลแล้วมาตัดหูอะตรงนี้ต้องแดง แต่เนี้ยคือตัดหูแล้วทำกระไหลการตัดหูแล้วทำกระไหล เยอะแยะมากมายนี่ไง นี่ตัดหู เห็นป่ะแล้วทำเป็นเข็มกัด
อืม
ตัดหูแล้วทำกระไหลก็นี่ไงเพราะสุรินทร์ไร่บัวขาวไง
อืม
เพราะกันไงเขาแก้วไง
ใช่ ใช่
นี่ตัดหูแล้วทำกระไหล อันนี้คือแจกกรรมการครับเผลอๆเนี่ยมีเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยเอา
มีแน่นอน
เผลอๆเนี่ยเลี่ยมเดิมด้วยเห็นป่ะเพราะเนี่ยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลัง เผลอๆนี่ตัดหูแล้วเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยองค์เนี้ย
เปิดก่อนได้เปรียบหนึ่งหมื่นพิกิติทัศน์
ลำพังรุ่นสองอ่ะก็คือก็หายากอยู่แล้วเวลาคนเจอรุ่นสองจะสวดเป็นรุ่นสี่ แล้วผมบอกเลยปู่ทวดรุ่นสองอ่ะ หายากกว่ารุ่นสามหายากกว่ารุ่นสี่ สองนาที
สองนาที เวลาเดินแล้วนะครับมาที่หนึ่งหมื่นบาทแล้ว เหรียญมีชีวิตครับปู่ทวดข้างหลังเป็นสมเด็จโตรุ่นไหนครับ พิเศษเลยครับมาที่
วัดวัดปราสาทมั้งปู่ทวดหลังสมเด็จโต
มาที่หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย
เนี่ยและอันเนี้ยเลี่ยมเดิมจากวัดด้วยเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเห็นไหมเพราะรอยตัดหูเนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าทำกระไหลแล้วมาตัดนะตัดเสร็จจริงค่อยไปทำกระไหลอันนี้ต้องเลี่ยมเดิมต้องมีเลี่ยมเดิมแล้วเขาแกะออกแบบนี้คือแจกคนกรรมการแน่แจกคนพิเศษแน่
อยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ
สวัสดีครับพี่พรมาเลศนะ
มาที่พี่พรปวเรศหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพี่พรปวเรศบอกสวัสดีครับอาจารย์ พี่ธีรวัตรพิมพ์มานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควา
ใช่ครับห้าวิสุดท้ายปู่ทวดเหรียญนี้แจกคนพิเศษแน่นอนตัดหูเดิมกรรมการ
ราคาสุดท้ายอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ มาหนึ่งหมื่นหกพันบาทพี่สมาร์ทดี
ปู่ทวดกระไหลทอง ปู่ทวดรุ่นสองกระไหลทองพ่อแก้วแม่แก้วเอ้ย นี่ฮะ รุ่นสองที่แจกกรรมการแน่นอนครับ
ปิดแล้วนะครับ
โอ้เนี่ย
ปิดที่คุณอาศักดิ์นรงค์นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทถ้วน
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทที่พี่ศักดิ์นรงค์
ครับพี่ชัดชัยไม่ทันนะจ๊ะพี่แชมป์จอมพลรั่วไม่ทันพี่พรปวเรศไม่ทันครับ
โอ้พี่ฉัตรพลก็ไม่ทันเหมือนกัน นี่ฮะต้องบอกเสียดายตังค์ไม่ได้พระครับแล้วองค์เนี้ยนะตัดลง TikTok หรือ YouTube ไปด้วยผมเป็นคนชอบเอามาตัดของผมไปตัดลง
ใช่
เนี่ยเห็นไหมครับตรงเนี้ยเป็นกระไหล่ทองแสดงว่าอันเนี้ยทำให้แก่กรรมการจริงๆ คืออันเนี้ยเอาทำกระตัดหูแล้วค่อยทำกระไหล่แล้วเลี่ยมทองเดิม นี่คือเลี่ยมเดิมเปิดหน้าเปิดหลัง นี่ครับ โอ้ไปถึงสองหมื่นนะครับ